LB สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้ เพาะเมล็ดได้ สี่ เดือน วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าโตแค่ไหนแล้ว นี่เป็นยิมโน แอล บี ที่นกเพาะไว้ในถุงนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเพาะระบบปิดค่ะ ก็คือเราจะให้ความชื้นหมุนเวียนอยู่ในถุงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นอ่อนโตพอสมควรแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเล็กมีใหญ่สลับกันบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติของการเพาะเมล็ดค่ะเพื่อนๆ บางต้นนะคะก็เริ่มที่จะออกทรง แอล บี ชัดแล้ว แต่บางต้นเนี่ยก็อาจจะยังดูไม่ออกค่ะ ก็ต้องรอให้เขาโตกว่านี้นะคะ นี่เป็นถุงแรกนะคะ ทั้งหมดที่นกเพาะไว้เนี่ยมีอยู่ สาม ถุง ก็เพาะไล่ๆเลี่ยกันค่ะ ขนาดก็พอๆกัน เดี๋ยวเรามาดูถุงต่อมานะคะ ว่าโตได้แค่ไหน ทั้ง สาม พอตนี้เป็น LB สองหนึ่งเจ็ดแปด แท้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ค่ะ
อีกทีลองอีกที หมุนอีกทีนะ
ถ้าจะให้ดูในวัยนี้นะคะ ในวัยต้นอ่อนแบบนี้เนี่ย ก็จะดูยากว่าเป็น แอล บี แท้หรือไม่นะคะ หลายๆคนที่ส่งลูกมาสอบถามนกนะคะ นกก็อาจจะยังตอบไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ ต้องรอให้เขาโตอีกสักนิดนึงนะคะ ให้เห็นทรงได้ชัดเจน หรือจะให้ดีที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะหรือว่าตอนที่เราซื้อเมล็ดมาเนี่ย เราควรที่จะหาแหล่งเมล็ดที่พอที่จะเชื่อถือได้ไว้ใจได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแหล่งที่มีรีวิวดีๆนะคะ อันนั้นก็ต้องเลือกดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูถุงต่อมานะคะว่าโตได้แค่ไหน สี่ถึงห้า เดือนโดยประมาณค่ะ สำหรับ สาม พอตที่นกเอามาให้เพื่อนๆได้ชมในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าต้นอ่อนเนี่ยจะขนาดไล่เลี่ยกันค่ะ ถามว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะสามารถที่จะเปิดถุงได้ จริงๆอายุราวๆนี้ก็สามารถเปิดถุงได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องหมั่นดูแล แล้วก็หมั่นรดน้ำเขามากกว่าแคคตัสต้นปกติค่ะ ข้อดีของการที่เราเปิดถุงเร็วนะคะ ก็คือต้นของเขาเนี่ยจะแข็งแรงได้ดีกว่านะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่าเราก็จะต้องหมั่นมาดูแลค่ะ ต้องมีเวลาดูแลเอาใจใส่นะคะ ไม่งั้นก็อาจจะมีบางต้นที่เหี่ยวตายไปได้ ส่วนตัวนกนะคะก็ เจ็ดถึงแปด เดือนถึงจะเปิดถุงนะคะ จัดเป็นยิมโนที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งสายพันธุ์ในบ้านเรานะคะ มีค่าตัวค่อนข้างที่จะสูงกว่ายิมโนธรรมดา เมล็ดนะคะก็เลยมีราคาที่สูงตามไปด้วยค่ะ จากนี้นะคะนกก็ยังไม่เปิดถุงนะคะ เพื่อสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการดูแลค่ะ การเพาะเมล็ดในระบบปิดนะคะ ก็ไม่ต้องรดน้ำค่ะ สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้เขาได้รับแสงแดดอ่อนๆยาวๆนะคะ ก็คือภายใต้การกรองแสง แต่จะกรองแสงมากกว่าแคคตัสต้นโตๆนะคะเพื่อนๆ จะใช้สแลนสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทบกันสองชั้นก็ได้นะคะ แดดดีๆเนี่ยจะทำให้ต้นอ่อนแข็งแรง แล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ